สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปก่อนนะพ่อข้าวเดียว
เอาเลยบ่
อะไรวะ
เอาเลย
ครับผม
เฮ็ดเอาเลยบ่
ลุยเลย
ครับ
บ่ต้องรอรี่รี่รอ
หนึ่งเนาะ
ครับผม
หนึ่งมียอ
หนึ่งมิยอ
ดึงใส่เอาเด้อกล่องไผกล่องมัน
ครับดึงกันได้
ครับเลขเด็ด
หลายสองเนาะ
อืม
เดี๋ยว ถ่ายคลิปสรุป สรุปให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ดอก
ครับเลขเด็ดเซียนพิมาย ลืมเปิดหดกล่องเจ้าของ
<laughs>
<laughs> เอฟซี
เอาเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดไป
เลขเด็ดเซียนพิมายเนาะครับเนาะ หนึ่งมิถุนายนหกหกนะครับเนาะ บน บนวิ่ง เก้ากับหนึ่ง เด่นที่หนึ่ง ครับ จับคู่นะครับเนาะจับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสอง เก้าหก ครับส่วนหลักหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองนะครับอันนี้คือโค้งแรกเนาะ เอฟ ซี เนาะ โค้งแรกนะครับเดี๋ยวมีโค้งสุดท้าย ครับอาจารย์เพิ่นเน้นมาที่หนึ่งนะครับนอกบนก็สิมีเก้าหนึ่งครับ สามหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ ครับ เน้นสี่หางนี้นะครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็เลือกเอาเนาะครับเนาะ มานี่ล่างนะครับ ล่างก็จะไปทั้งคางกัน ล่างวิ่ง เจ็ด เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้าเด่นที่ห้านะครับ ครับ เบิ่งจับคู่นะครับเนาะ จับคู่ล่างมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามโอ้คือไปตรงกับเลขซ่องเลยเนาะ พอเพชร
ตรงเลขซ่องแล้ว
อืม วันนี้รับเกียรติเนาะครับเนาะ
ตรงล่างอีกต่างหาก
เออ
ตรงเจ้าครู
สาม
เจ็ดศูนย์
โอ้นี่
ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามเลย
เจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับหกหางส่วนเลขล่าง ครับอาจารย์เพิ่นให้เน้นเนาะครับเนาะเน้นที่ห้า นะครับล่างก็จะมีห้าศูนย์ ครับห้าสอง ห้าสาม เน้นสามหางนี่เนาะครับเนาะ ครับ จะคือที่ละ
เจ็ดนาทีสามสิบ
ผู้ใดนั่นก่อนเก่าไปสรุปก่อนเลย
ขออนุญาต
นี่หกนาที
หกนาทีก็ไป อ่านย้อนผมค่อยลืมเปิดโทรศัพท์ไม่ค่อยจะได้บอกเงาอยู่เนี่ย
ของพ่อแต้ม
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ แนวทางล่าโอ้ยแนวทางรัฐบาลไทย พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ซุ่มกันอยู่
ได้เว้าไหม
ลงคลิปน้ำ บุยเวีย
ของเซียนพิมายบน
เดี๋ยวก็เสี้ยนนั่นก็ส่งมาให้อยู่บ่โดนหรอก
วิ่งเก้ากับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง จับคู่กับมี เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสองเก้าเก้าหก
ของเบาแล้วคันนั้นซ่อง YouTube เขาดังคือเจ้านี่
สามหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้ได้เงินหลายแล้วปานนี้ เขาบ่ดังเลย
หนึ่งศูนย์
เออผมจักเกียร์ไหม
ศูนย์สอง
เด็ก
เน้นเก้าหนึ่งสามหนึ่ง
ของเจ้ามันสองคลิปสามคลิปมันก็ผ่านแล้ว
หนึ่งศูนย์ อันนี้บนเด้อพี่น้อง
สามที่ยี่สิบ
ส่วนล่างอะวิ่งเจ็ดกับห้าเน้นที่ห้า
มันหากินโดยลำเคียงแล้วกัน
จับคู่กับ
ของแม่เจ้าได้จักอัน
ห้าห้าศูนย์ห้าสองห้าสามเจ็ด
คลิป
หลายกัน
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเน้นห้าศูนย์ห้าสองห้าสามอันนี้ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปอยู่บ่
เอา แคปหน้าจอไว้ตามนี้ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ผ่านไหม
แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนพิมาย
ใน YouTube
วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกขอให้โชคๆกันมาเรื่องๆให้สุขทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคนเดิมนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม คลิปนี้สวัสดีครับผม
สี่